เจ้าคันกินเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่ในมัน ฮะ แต่กระโดนลง เขาบอกความสำเร็จความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะ สิบ่มีบ่ความสำเร็จนี่ ตัวนี้สวยสวย ปาติโถมาเบิ่งซอยเนี่ยพี่น้องมาเบิ่งซอยเนี่ย โอ้หุ่นยาวจริง เห็นไหม ดอกน้อยๆ ปาติโถ ออนซ่อน สะอ่อน ยาวหลักปาติโถ ออนซ่อน สะอ่อน ยาวหลัก ตัวนี้สวยสวย ปาติโถมาเบิ่งซอยเนี่ยพี่น้องมาเบิ่งซอยเนี่ย โอ้หุ่นยาวจริง อุ้ย ยาวคักอีหลี กำลังเป็นสวย <laughs> กำลังเป็นหมาก เห็นไหม ดอกน้อยๆ นะ โอ้ นะ เหี่ยวคักเหี่ยวเนี่ย ปาติโท ออนซ่อน สะอ่อน ยาวหลักสวย <laughs> กำลังเป็นหมาก นะ โอ้ นะ เหี่ยวคักเหี่ยวเนี่ย ไปโอ้ย งามงามงาม สวยงามมาก อันนี้ผักเสียนเห็นปะ เจ้าเห็นผักเสียนปะ ผักเสียนปาติโท ออนซ่อน สะอ่อน ยาวหลักดอก น้อยๆกำลังเริ่มเป็น เห็นน้อยเห็นปะ กำลังเริ่มเป็นเนี่ย สวย <laughs> กำลังเป็นหมาก <coughs> เอ้ยเป็น แดดเป็น ตัวนี้สวยสวย ป๊าดติโถมาเบิ่งซอยแหน่พี่น้องมาเบิ่งซอยแหน่ โอ้ พุ่นยาวจริงโอ้ยาวคักพี่น้องยาวคักพุ่นน่ะ โอ้ ยาวอีหลี ยาวคักแนวแน่ โอ้ยาวคักพี่น้องยาวคักพุ่นน่ะ โอ้ ยาวอีหลี ยาวคักแนวแน่ ดอก เนื้อหน่อยกำลังเริ่มเป็น เห็นหน่อยเห็นบ่ กำลังเริ่มเป็นเนี่ย เอ้ยเป็น แดดเป็น น่ะ โอ้ น่ะ ยาวคักยาวเนี่ย น่ะ โอ้ น่ะ ยาวคักยาวเนี่ย โอ้ย สวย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  ป๊าด บักถั่วยังไม่ยาวแท้ โอ้โห มาชมสวนนำกันเด้อจ้า สวนถั่ว ถั่วสวย โอ้ย สวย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  ป๊าด บักถั่วยังไม่ยาวแท้ โอ้โห ได้กระสัว เอา ถ่ายคลิป ถ่ายพี่น้องให้เบิ่งกันเด้อ ได้กระสัว เอา ถ่ายคลิป ถ่ายพี่น้องให้เบิ่งกันเด้อ อันนี้ท่านใหญ่ โอ้ เริ่มหิวข้าวแล้วพี่น้อง อยากกินตำถั่วแล้ว น่ะ โอ้ น่ะ ยาวคักยาวเนี่ย จริงเลย ปาด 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 สวย <laughs> กำลังเป็นหมากสวย <laughs> กำลังเป็นหมาก แดด แดดได้พี่น้องมื้อนี้นะ แดดก็สู้ สู้ขนาด ป๊าดติโท ออนซอน สะออน ยาวหลาย มาชมสวนนำกันเด้อจ้า สวนถั่ว ถั่วสวย อันนี้ท่านใหญ่ โอ้ เริ่มหิวข้าวแล้วพี่น้อง อยากกินตำถั่วแล้ว อันนี้ท่านใหญ่ โอ้เริ่มหิวข้าวแล้วพี่น้อง อยากกินตำถั่วแล้ว โอ้ยาวคักพี่น้องยาวคักพุ่นน่ะ โอ้ ยาวอีหลี ยาวคักแนวแน่ พุ่นน่ะ โอ้ พุ่นน่ะ ยาวคักยาวแน่ เขาเจ้าคั้นกินให้มันเนี่ย เห็นไหม ในมัน ฮะ แต่กระโดนลง อุ้ย ยาวคักอีหลี เขาบอกความสำเร็จ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะ สิบ่มีบ่ความสำเร็จนี่ ตัวนี้สวย สวย ป๊าดติโถ มาเบิ่งซอยแหน่พี่น้อง มาเบิ่งซอยแหน่ โอ้ พุ่น ยาวจริง ตัวนี้สวย สวย ป๊าดติโถ มาเบิ่งซอยแหน่พี่น้อง มาเบิ่งซอยแหน่ โอ้ พุ่น ยาวจริง อุ้ย ยาวคักอีหลี ได้กระสัว เอา ถ่ายคลิป ถ่ายพี่น้องให้เบิ่งกันเด้อ เขาเจ้าคั้นกินให้มันนี่ เห็นไหม ในมัน ฮะ แต่กระโดนลง โอ้ย ยาวคักพี่น้อง ยาวคักพุ่นน่ะ โอ้ ยาวอีหลี ยาวคักแนวแน่ กำลังเป็นเขาเจ้าคั้นกินให้มันนี่ เห็นไหม ในมัน ฮะ แต่กระโดนลง เอ้ย เป็น แดดมัน มาชมสวนนำกันเด้อจ้า สวนถั่ว ถั่วสวย ป๊าดติโถ ออนซอน สะออน ยาวหลาย เอ้ย เป็น แดดมัน เขาบอกความสำเร็จ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะ สิบ่มีบ่ความสำเร็จนี่ ไป โอ้ย งามงามงาม สวยงามมาก อันนี้ผักเสี้ยนเห็นปะ เจ้าเห็นผักเสี้ยนปะ ผักเสี้ยนไทย โอ้ย งามงามงาม สวยงามมาก อันนี้ผักเสี้ยนเห็นปะ เจ้าเห็นผักเสี้ยนปะ ผักเสี้ยนจริงเลย ปาด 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 อุ้ย ยาวคักอีหลี อุ้ย สวย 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 ปาด บักถั่วยังมายาวแท้ โอ้โห เอ้ย